เอาฉีดเลยฉีดเลยตรงไหนอยากได้ฉีดก่อนเลย
อ่ะ เอาข้างหลังกันไหม พี่ฉีดข้างหลังกัน
เออได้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 
ฉีดข้างหลังกัน
ปึ๊บไปแล้วนะเอาจริงนะ
พี่มัน 4,000 กว่าแล้วเนี่ย
เสีย4,200
แย่แล้วทีเนี้ย
ทุกอันนี้ก็2,400อะไรวะเนี่ย
แย่แล้ว
พร้อม5 4 3 2โอเคไป
3 2 4เอาแล้วใช่
จริงๆมันเป็นสเปรย์ฉีดหน้านะครับแต่ก็ฉีดผมได้
เอาเหรอ ผมได้เหรอ เอาแล้วกูชีวิต
<laughs> ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ
แย่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
เกิดแก่เจ็บตายก็ คล้ายๆกันใช่ไหม
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันเอ้ยลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
เออไม่เป็นไรไม่ติดไม่ติดไม่ติดเออ
ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคโอเค ฮะโอชีวิต ฮะโอด้วยนะ
หาโอด้วย
แค่ฮะโอก็ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้ว
หาโอแล้วเชี่ย
พี่ก้องอยู่ไหน
ปรึกษาพี่ก้องด่วนพี่ก้องบอกทำไมมึงตัดกันเองวะเฮ้ยพรุ่งนี้มึงมีงานนี่
ว่า ใช่ผมจะเอาทรงผมพี่ออกงาน
เชี่ย
ทำไปเลย ทำไปเลยพี่
กูลืมด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้มีงาน
มีงานดิพี่วายเนี่ย
Y Entertain
มา entertain นะฮะทุก คน
Y Entertain Award จะได้เจอกับทรงใหม่
เราค่อยๆไปทีละนิดนะเอาข้างหลังเอาข้างหลังก่อน
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป คุณพร้อมใช่ไหมอ่ะ
ผมพร้อมแล้วเนี่ยพี่
ผมจะบอกอะไรให้รู้ไหม อันเนี้ย ขาดหมดเลยนี่ก็ขาดนี่ก็ขาดข้างหลังก็ขาด
แล้วมีไว้ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันจะใส่ทำไมตอนเนี้ย
นี่ไงเห็นไหมถ้าไม่มีข้างหลังก็ดูเรียบร้อยขึ้น
จริงจริงจริง
แล้วก็เนี่ยความสะบัดสะบัดเนี่ยออกนิดนึงอะไรแบบนี้นะ
ใช่ใช่ เชี่ยเฮ้ยตื่นเต้นวะ
โอ้โหตื่นเต้นกับพี่เลย
หวีอยู่ไหนวะ
พรุ่งนี้ผมมีออกงานด้วยเนี่ย
หวีหายไหว
เอ้ยวายไม่ได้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 
โทษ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 ขอไป
วายฮู้
ไหวว้าว
ว้าว
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรหวีที่ซื้อมาจากอเมริกา
เฮ้ย
ใช้โคตรดีเฮ้ยขายอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย เอ้ยโอ้
ไม่ว่าสภาพทรงผมสภาพอะ
ย สภาพอ๋อเห็นอันนี้แล้วบอกสภาพ
ไม่ว่าทรงผมจะเป็นยังไงเขาเก็บได้หมดเลยไม่มีกระตุก
จริง
ถูกจริงเฉย
เหมือนขึ้นเน็ตบางขึ้น
โอ้ยอันนี้ก็ได้เหรออันนี้ก็ได้เหรอ
ที่ไม่มีกระตุก เราก็วนๆไปเผื่อเขามาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาเข้า
เอาวนๆไปเผื่อเขาเข้าเผื่อเขาเข้า เออเฮ้ยกูว่าได้
เริ่มละ
กู
อ่ะ
พร้อมละ เอาชิน
ให้มันสดชื่นหน่อยพี่
โอเคโอเค
ลองดู
งั้นขอเอาออกสักนิดนึงไม่เยอะมากไม่เยอะมากเชี่ยเอ้ย
เอาสักนิดเดียวโอเคพี่โอเค เอาพี่สู้ไปเลย
เอาจริงไหมกูไม่มีหวีว่ะ
มันต้องมีหวีใช่ไหมพี่
มันควรจะมีหวีไง
มันหวีเป็นแบบไหนพี่
หวีมันเป็นหวีตรงอะ
หวีตรงเหรอ
หวีตรงหมวงตี
วงตี หวีตรงวงตีหากันไหม ทุกคน
item ก็เยอะเหลือเกิน
item เยอะมากแต่เราต้องมีหวีตรงวงตีนะครับผม
แม็กกี้บาร์เบอร์แต่ถ้าเกิดจริงๆเป็น TikToker ของจริงเนี่ยเขาจะตัดแบบเนี่ยจะตัดไม่ตัดจะตัดไม่ตัดนึกออกปะ
จะตัดไม่ตัดนะ
เออแต่เราตัดเลย
แต่เอาเหรอ
จริงเหรอเราไม่มีหวีจริงเหรอ
เราลองหาดูก่อนไหม
มึงไม่ไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจพี่แต่เผื่อแบบมันเข้ามือกันอะไรเงี้ย
อ่า
เผื่อมันจะสู้มือพี่มากกว่า กินน้ำก่อนนะทุกคนจะเป็นลม เหมือนพี่ตอนเข้าห้องอัดอ่ะ
จริงมึงจะเป็นลมเหรอ
<laughs> ไม่หรอกผมไว้ใจอยู่แล้ว
เออแต่จริงๆเราเล่าประสบการณ์ตอนเราเข้าห้องอัดได้นะใช่ป่ะ
เราได้พี่เพราะว่าเพลงออกแล้ว
ถูกเอ้ยออกยังอ่ะ
ออกมานิดนึง
เออจริงช่างแม่งเหอะเลยละไม่ไหวละ
อ่ะใส่เลยนะ
อดใจไม่ไหว
ใจไม่ไหว เฮ้ยเริ่มแล้วทุกคน เป็นยังไงพี่ เป็นทรงยังเป็นทรงยัง
นั่นแหละดิ เดี๋ยวดิเพิ่งตัดไปแง้มเดียวเอง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ผมนั่งให้ผมนั่งตรงๆไหม
เออตั้งตรงๆเลย
นั่งตรงๆอย่างนะ
เรื่องนั้นเก็บถ้าสมมติเก็บอันนี้ไว้ใช่ไหมจริงๆอ่ะผมควรจะหนีบอันนี้เอ้ย
หนีบได้หนีบได้นี่
คุณ หนีบอันนี้ขึ้นไปก่อนแล้วก็ผมมาไล่ตรงนี้ถูก
หัวเถิกใครก็รู้ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรงั้นเอาแกว่งออกมาเนี้ยนึง
มีเถิกให้
อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้
ไม่เป็นไรหัวเถิกไปเลย
อ๋อเดี๋ยวไปเลยเหรอ
มีหนีบไหมพี่
เออ
ทุกคนมันอาจจะแบบวุ่นวายหน่อยเพราะว่า barber เพิ่งเปิดวันแรก
จริง จริง barber ไม่เคยเปิดเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่อันนี้เปิดแบบเปิดโดยเฉพาะ เฉพาะกิจแล้วก็เห็นหัวเถิกกัน ผ่านไลฟ์ไปเลยนะครับผม
ถูกแล้วหนึ่งนะ
ดูดิ หัวเถิกนะฮะ
ตะกี้เราจะเอาอะไรนะ
ที่หนีบพี่ที่หนีบ
อ๋อที่หนีบผมอ๋อ ยากจังเลย มาจากไหนวะ
เป็นอยากเป็น GD พี่เป็น GD ไม่มีเหรอ
อยู่ดีเป็น GD ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ
เดี๋ยวผมถือให้นี่
เออโอเคได้
ไม่ใช่อะไรหรอก คือตอนนี้คือตื่นเต้นเอาแล้วเอาแล้วพี่เขาเอาแล้ว
วิเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เยอะเยอะพี่ ไม่พี่ตัดเยอะใช่ไหมหรืออะไร
ผม ไม่เยอะ
โอเค เฮ้ย
แล้วก็เชื่อมกันนี่
เชื่อมกัน
เป็น
เป็นนะ เป็นนะ
มันไม่มีหวีดินี่ไงนี่ก็เชื่อมกัน แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไร
แต่ถ้าอย่างเงี้ยพี่เห็นรอยตัดเก่าปะ
เห็น
จริงเหรอเฮ้ย
พูดไปงั้นแหละ
อ้าว นึกว่าเซียน <coughs> ทุกคนผมทำตามสัญญาณจริงๆนะ ก็รบกวนพี่แม็กตัดผมเนี่ย ทำเพื่อทุกคนสุดๆอะไรก็ตาม
ถูก แล้วถ้าเกิด EP หน้า600,000เราจะทำอะไรดี
เดี๋ยวผมตัดให้พี่คืนด้วย <laughs> ไม่เอาเหรอ
ได้
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เออ
แต่ไม่เอาตัดไม่เป็น
ผมสุดอยู่แล้ว
แต่ตอนเด็กผมเคยทำอะไรอย่างหนึ่งเกี่ยวกับผมก็คือเมื่อก่อนมันจะฮิตแบบกันอะ
ทำ
กันแบบกันอย่างเงี้ย
กันข้างหน้าใช่ปะ กันขอบกันขอบเออ
กันคอกันอะไรแล้วแบบในห้องเรียนก็คือตัดให้เพื่อน
จริงเหรอ
ใช่ตัดหน้าไม้ให้เพื่อนแล้วก็กันแบบในห้องเรียนเลย แล้วก็โดนครูด่า เพราะครูเขาห้ามกัน
ดี จริงเหรอ
ใช่ว่ามันกันไม่ได้พี่โรงเรียนผมอ่ะ
จบละ ไม่เป็นไร
แต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าแบบฝีมือการตัดผมของเรามันได้หรือเปล่าไง
มันจะเป็นยังไง เออ
แต่มันก็ได้เพราะว่าเพื่อนๆก็ถูกใจให้ผมมาทำเนี่ย
เฮ้ยถูกใจด้วยเหรอ
ถูกใจดิพุทโธ
ธรรมดาที่ไหน
ไปกันร้านก็เป็นหลักร้อยอ่ะ
เฮ้ย
กันกับผมอ่ะ ฟรีแม่งไม่จ่ายอะไรเลย
เลี้ยงข้าวเหรอ
ขนม ยังไม่เลี้ยงเลยตอนทุกวันเนี้ย
จริงเหรอ
แต่ว่าก็เอาง่ายๆก็คือเท่กันทั้งกลุ่มนะ
เดียดา
แย่เลย
ก็เต
เขาเทไม่ไหวนะโทษที ใน IG ไม่ต้องตกใจนะครับเขาส่ง คาวบอยมาเราต้องยี่ฮีให้เขาดูกัน
ถูก
เฮ้ยแต่ผมดูว่า พี่เก่งดูว่าส่งได้
ถ้าได้ถ้าได้
ถ้าได้ก็พอละ ถ้าได้ก็พอละ
<laughs>
เฮ้ย อย่างนั้นเลยนะ
ถูก คุณกำลังคิดว่าพี่มันเริ่มสั้นไปแล้ววะ
ไม่ยังไม่สั้นเลย
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้เลย อะไรอ่ะมีอะไรที่พี่แม็กทำไม่ได้บ้าง
เชี่ยทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
จริงพวกเราเอาจริงพวกเราทำได้ทุกอย่างนะครับทุกคนอยากให้เราทำอะไรเราทำได้ทุกอย่างไม่ว่า
จริง จริง จะขายหล่อขายตลกขายดีขายน่ารักขายเท่อู้ทำได้หมด
จริง ขายแพงขายถูกขายอะไรมันนะ
อืมไม่
ไม่น่าจะไปขายถูกนะ <coughs> แต่ว่าเราขายเราทำได้ทุกอย่างครับ
จริง
ขายเกมก็ได้
ถูก
ท่องเที่ยวก็ได้นี่เป็นไงเดี๋ยวเจอคลิปหมูเด้ง
เฮ้ย เออจริงเดี๋ยวเจอคลิปหมูเด้งเดี๋ยวจะเข้ากันไม่ทันนะ
จริง อันตรายนะหมูเด้งอ่ะสนุกสนานมาก เมียนมา มิงกะลาบา
เมียนมานี่คือมิงกะลาบาใช่ไหม
ใช่มิงกะลาบาชิเตะชิเตะ
ชิเตะ
ชิเตะแปลว่า love you นะครับผมชิเตะ
คุณก็รู้หลายภาษาเหมือนกัน
ผมไปหลายที่
เพราะว่านี่เลยปะวงการเลยปะคุณเลยต้องแบบศึกษาภาษาเพิ่มหรือรู้คำศัพท์เพิ่ม
ไม่พี่ตอนที่เป็น FB5 ผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์หนึ่งแล้วแบบเหมือนกับเขาพาทัวร์ทั่วเอเชียไง
อ่า
เราก็เลยได้แบบเรียนรู้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขั้นแบบพูดได้อะไรเงี้ยแล้วก็พอได้
อืม อืมอืมอืม พอได้อยู่
ตอนนั้นไปครบทั่วเอเชียเลยแล้วก็จีนหลายมณฑลมาก
เอาเหรอ
<coughs> แต่ตอนเนี้ยผมอยากไปกับพี่ละ
เอาเลยเดี๋ยวสนุกเกินนะคุณ
<coughs> มันก็ต้องสนุกสิ เราอยากไปแบบตะลุยใหม่นะครับผม
จริง
รับรองว่า สนุกน่าดูแน่นอน ถ่าย before after ไม่ได้ถ่าย before after ไว้เลยครับก็คือมาตัดสดๆให้เห็นกันซึ่งหน้า
ใช่
ซึ่งหน้าซึ่งใจนะครับผมมา คนดู 7,000 8,000 แล้วเนี่ยพี่
จริงเหรอ
เนี่ยอันนี้4อันนี้2ก็ 6แล้ว
เขาเห็นมนุษย์ถังขยะ
6
<laughs> มนุษย์ถุงขยะถุงขยะยังเข้าได้คิดดูดิ
จริงก็มาดิเราก็เข้าได้ทุกอย่างอ่ะ จะปูนจะเปินอะไรก็มาเหอะผมว่าเดี๋ยวผมจะก่อสร้างให้นี่เป็นไง
คุณมันหายไปประมาณ15% 20%แล้ว
มันยังยาวอยู่พี่
เอาพูดเองนะ
มันยังยาวอยู่พี่
ได
ต้องมีความเปลี่ยนแปลง
้ อ่ะไป
เอาแล้วทีนี้ไม่เบามือแล้วใส่ใหญ่เลยทีเนี้ยใส่ใหญ่เลยทีเนี้ยโอ้ยเห็นนะเห็นนะ
ไล่ใหม่ไล่ใหม่
<coughs> ได้ไหมเหรอ
อืมสบาย
สบายพรุ่งนี้หัวหินไปเลย Y Entertain หัวหินนะครับผม ใครอยากเห็นทรงผม ใหม่ที่พี่แม็กตัดให้นะครับผมพรุ่งนี้มาดูกับด้วยตาเนื้อนะครับผม
ตาเนื้อ
ตาเนื้อที่ <coughs> ไอคอนสยามนะครับ เราจะไปงาน Y Entertain ถ้าใครที่แวะเวียนผ่านไปแถวนั้นก็ มาหาพวกเราได้ครับ
ถูก
แต่ว่าไม่รู้จะเจอไหมแฮ่นะฮะเจอสิ
โอเค เออ
เจอเราจะยิ้มให้นะครับผมยิ้มหวาน
ยิ้มให้ยังไงยิ้มให้ยังไง เดี๋ยวแต่
นี่กระพริบตาด้วยเป็นไง
โคตรจะเท่ แป๊บนึงนะผมไล่มาก่อน อันเนี้ย โอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เป็นไงพี่
สั้นลงประมาณ 30% ละ
วันนี้มาในธีมปังปอนนะครับทุกคนเราก็
จะเหลือแค่3 เซน
ใช่สุดท้ายจะเหลือสักอะไรนะ ไม่ให้ผมได้แอคเท่เลยเหรอ
สุดท้ายเราจะเหลือ3 เซนนะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวปาดเจลตั้งขึ้นนะครับผม แล้วทุกคนจะได้เห็นตรงไหม
ทีมปังปอนเฉย
ธีมปังปอน
เอ้ยอะไรวะ
ขอโทษพี่
GD มาเฉย
GD GD ชอบ GD ครับ ชอบมาก
แต่พอเขา comeback แล้วเฟียวมากเลย
จริง
แบบอยู่ดี king K-pop กลับมา
เท่มากยังไงผมก็ love Big Bang มากๆ
ถู
love GD GD ที่สุด
ก
แต่เมื่อก่อนผมจะชอบEXO กันเริ่มเต้นจาก EXO
เริ่มจาก EXO ใช่ไหม
ใช่เริ่มเต้นตึงตึงเต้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 เอ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดอ๋อผมโอ้
โห เริ่มไม่ไว้ใจอันนี้เดี๋ยวคุณดูก่อนปึ๊บนี่
ไอตอน เฮ้ย เอาแบบนี้ดีกว่าพี่
เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ
อันแบบนี้มันยัง
ไม่อันนี้ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัดเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไป
อันนี้แบบนี้ยัง control ได้
control ได้อันนึง
เฮ้ยมันไปเยอะเหมือนกันนะพี่ <laughs> มันไป เฮ้ยเรียบร้อยเลย
คนหนึ่งนะเดี๋ยวเก็บอันนี้ทีหลัง
อันนี้
เดี๋ยวเก็บให้มัน
เดี๋ยวเก็บนะ
แต่จริงๆมันเท่ากันนะเพราะว่ามันโดนน้ำอยู่ไงอันนี้สมมติฟูฟูเอา
เอ้ยมันยังเท่อยู่นี่พี่
ยังเท่อยู่มันอยากก็ได้ไม่เท่เท่าไหร่ใช่ปะ
เอ้ยเอาเท่กัน และโอเค นี่อ่ะ
นี่จริงๆน่าจะสั้นกว่านี้เนาะ
ได้พี่ได้ผมว่าได้
ได้ปะ
ผมว่าได้
เนาะ ได้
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 เออ
เล็งเล็ง มันก็หัวนิ่ง
นั่นแหละ เริ่มจากอะไรนะ EXO ใช่ไหม
ๆใช่ใช่ใช่ไล่ไปไล่ไป
แล้วก็เต้นเพลง Glow นะฮะตึงแต่ซัมกับเปดาสเมดเบิลนะประมาณนี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ <coughs> แล้วก็ค่อยไปBig Bang แล้วก็ Seven นี่เป็นไงโอเค
คุณมี step
ผมชอบ GOT7 มากเมื่อก่อนผมไปดูทุกคอน
จริงเหรอ ผมอะ
ที่มาไทยผมไปดูตลอด
ไม่ทันตอน GOT7 เพราะว่ารุ่นผมมันมาก่อนผมจะเป็น Super Junior SHINee 2PM
โอ้ยอันนั้นก็เคยฟังอันนั้นทุกคนต้องเคยฟังอ่ะมันคือทีเด็ดอยู่อ่ะ
ใช่ แล้วพอเขาเรียกว่าอะไรพอ GOT7 มาผมอะหายไป ผมอะ
ผมว่า จะเป็นพรศักดิ์ส่องแสงอะไรอ่ะ
ถูก
แต่ว่า <coughs> ตอน GOT7 นี่คือตอนที่แบบเป็นช่วงที่ผมเต้นเยอะมากๆแล้วผมก็ไป เต้นอยู่กับ B House Studio อ่ะแล้ว
อืม อืมอืม
เขาเป็นพี่ชายพี่แบมไงพี่แบงค์อะ
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็เลยรู้จักก็เลยได้ไปดูทุกคอนเสิร์ตเลย แต่สนุกมาก GOT7 คือแบบ perform สนุกจริงๆสำหรับผมนะ
อืม
แล้วก็มีครั้งหนึ่งผม แล้วก็ชอบ BTS พอ GOT7 ชอบ BTS มาก <coughs> แต่มีวันหนึ่งที่ผมได้ไปดู BTS พี่แต่ว่าได้ดูแค่สองเพลง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมเพิ่งลงเครื่องมาจากคอนเสิร์ตพม่าของตัวเอง
อืม
เสร็จปุ๊บดิ่งไปมังคลาเลยได้ทันแค่สองเพลง
อ๋อสองคนสุดท้าย
ใช่เศร้าเหมือนกันนะพี่
เอ้ยอย่างน้อยเราก็ยังได้ดู
ได้เห็นแบบจีมินไกลๆอ่ะโอ้โห
ตอนนั้นที่อ๋อที่บาง ทันมามังคลา
ใช่
ตอนนั้นได้บัตรเหมือนกันแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ผมไปแบบผมไปไวที่สุดแล้วอ่ะผมลงเครื่องมาปุ๊บผมพุ่งไปเลย
เหมือนตอนนั้นไปอเมริกามั้งก็เลยแบบว่า
เสียดายอ่ะ พี่ก็อดเห็นพี่จีนนะดิ
ถูก หายไปเยอะแล้วว่ะ
<laughs> หายไปเยอะพี่
<laughs> หายไปเยอะแล้วว่ะ
หายไปเยอะแต่ว่าโอเค
โอเคใช่ไหมกูไล่ไปเอาเท่ากันก่อนนะ
โอเค ใช่เอาเท่ากันพี่
โอเคโอเคพยายามให้เท่ากัน
เด็กเมนใครเหรอผมชอบเมื่อก่อนผมมาเต้นแล้วผมจะชอบลายเต้นของพี่จิมินครับ
อืมอู้จริงๆมีลายสวย
เพราะว่าเขาเต้นสวยมาก
จีมินเจโฮปนี่คือเต้นแบบ
ใช่แต่คนละแบบนะ
คนละแบบแบบเจโฮปจะออกแนวแบบ
แบบ
ป๊อปป๊อปอะป๊อปป๊อปล็อกล็อก locking อะเออ
ถึงอะถึงอะแบบอืมอืมอืมเออแต่
จีมินจะลายแบบ
จิมินจะเป็นแบบ
ลายมีเอกลักษณ์
ใช่ลายแบบอ่อนช้อยอะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความอ่อนของตัวแบบเยอะมากๆอะแล้วมันแบบดูแล้วมันเพลินตาสวยมาก
ถูก
<coughs> ผมก็เลยดูเวลาดูก็จะดูแบบพี่จิมินเนี่ยแหละ
อืม
ดูเขาเต้นชอบชอบดูเขาเต้น อยากเจอบ้างเนาะอยากเจอแบบใกล้ๆอะไรเงี้ย
จริง ตอนนั้นอะไรวะไอ้เซฟไปถ่ายซีรีส์ที่เกาหลีฮะเจอวี
จริงปะเนี่ย
กินข้าวอยู่วีเดอร์มากินข้าวในร้าน
เฮ้ย <coughs> เมื่อก่อนผมเจอ
เป็นกูกรี๊ดแตกแล้วอ่ะ
เมื่อก่อนผมเคยเมื่อก่อนผมเป็นเฟนของแบรนด์หนึ่ง เป็นแบรนด์ใหญ่ที่เป็นของเกาหลีแล้วผมก็ไป
อืม อืม
เขาผมก็ต้องไปแต่งหน้าที่นั่น
อืม
คือมันจะเป็นตึกเลยอะที่นั่นคือเวลาแต่งหน้าคือเขาจะเป็นตึกครับแล้วก็ เหมือนกับจะมีแบบชั้นสระผมชั้นทำผมชั้นแต่งหน้า ผมเจอใครที่อยู่ NCT สักคนหนึ่ง
แค่ฮยอน
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ชื่อนี้เลย
ใช่ชื่อนี้เลย
แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเขา
อ่า
แล้วผมเจอเขานั่งอยู่แล้วผมก็ เขาบอกว่าโหคนนี้แบบ
หล่อปะ
หล่อ
ใช่ไหม
ผมมองอุ้ยไม่หล่อขนาดนั้นนะ
เออ
แล้วแบบผมก็เออได้แบบเจอแวบๆแล้วผมก็ขึ้นไปแต่งหน้าเลย
อืม
<coughs> เป็นประสบการณ์แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักเขาเลยอะถ้ารู้จักก็โห ขอถ่ายเซลฟี่สักหนึ่งได้ไหม <laughs> โอ้แบบมันจะได้ไหม แต่ว่านั่นแหละเจอเขาในตึกแต่งหน้า
แต่จริงๆเขาไม่ได้ชื่อแจฮยอนปะ
หรอผมไม่รู้พี่
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาปกติเขาชื่อแจฮยอนปะ คือไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะไอ้แจฮยอนนะแบบคำว่าแจฮยอนน่ะจะให้ชื่อแบบสำหรับคนที่หล่อ
อ่า
คนที่หล่อจะแบบจะได้เหมือนได้ฉายาว่าเป็นแจฮยอนอ่ะเออคือใครที่หล่อจะได้แบบเฮ้ยแจฮยอน
จะเป็นชื่อ จะ เป็น feel นี้
เออใช่
แล้วโจยาฮันนะ
เนี่ยโจเจียวโจเลย
โจยาฮัน
โจยฮัน เป็นโจยฮันเฉยโจยฮันก็หล่อก็หล่อ
โจยาฮันนะโจยาฮัน